ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผม MTVPTS นะครับนี่เป็นคลิป ผมจะลงวันละ2คลิปนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกนะว่าตอนนี้เนี่ย อีเมลนะครับ อีเมลตัวนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการแจกเนี่ย มีคนเอาไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ขอดีใจด้วยนะครับ ตอนผมเล่น TikTok อยู่เนี่ยมันมีข้อความขึ้นนะครับเด้งมาที่หน้าจอว่ามีการ ล็อกอิน จาก Windows NT 6.1 คือผมก็สงสัยเว้ยว่าเขาจะเอา Windows 1 มาทำไม เอ้ยไม่ใช่ Windows 6 คือผมไม่ได้สงสัยว่าจะล็อกอินทำไมนะ เพราะว่าผมให้ไง คือผมสงสัยว่า Windows 6 มันยังมีคนใช้อยู่เลยมันเก่ามาก แต่ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมเดี๋ยว ผมจะทำการลบบัญชีนี้ออก เพื่อที่เขาจะได้ ถ้าเขาเอาไปเนี่ยเขามาดูคลิปนี้หน่อยนะ เพื่อจะคุณจะได้ปลอดภัยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมลบให้ดูนะฮะ โอเคนะครับ อีเมลฟรี นี่ผมจะกดลบออกให้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับนะ ก็โอเคก็ แสดงความยินดีกับคนที่ได้ ตัวอีเมลไปด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม